ก็คงพบกันในเรื่องของบกินอากาศเทศนาเพื่อนนั้นว่าหลักใหญ่ในการปฏิบัติพระกรรมฐานก็แนะนำกันมาแล้วทั้งสองอย่างทั้งกรรมฐาน40่สิบและมหาปฏิปทานสูตร <c oughs> ตอนนี้ไปก็มาว่ากันเรื่องเล็กๆในนน้อยตามสมควรกับเวลา เพื่อว่าจะบอกอัยาสิยใสของท่านอยู่บ้างทั้งนี้ก็ผมถือตามแนพวพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พระพุทธเจา้าทรงเทศอธิตปริยาย,ยาสูตรสอนท่านบรรดาท่านเถด,ดินหรือว่าธรมมจักกัปปวัตตสูตรสอนท่านปันจจปัญญวคีหรือสีทั้งห้ามีท่านอัญญาโกณัญญาเป็นต้น เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านหลายเหล่านั้นยังไม่เป็นพระอรหันต่อมาองค์สมเด็จพระพักวันก็ทรงสอนปกิณกเทศนา,า,าคือ่าเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บนั่นนิดเก็บนี่หน่อยเอามาเอามายิ่บายเพื่อความเข้าใจเพื่อท่านหลายเหล่านั้นจะได้ลดเดลิด ถ้ตัดกิเลสเทียเล็กเทียนน้อยตามปัญญาัย,ายจึงกว่าจะเป็นสมุทเฉตปหาหันคำว่าสมุทเฉตปหาหันหมายคามว่าตัดขาดตายไปหมดปะหารปลว่าททำลายสมุทเฉตแปลว่าตัดทำทำลายทำลายด้วยการตัดเทียเล็กเทียนน้อยจนกว่ากิเลสจะหมด นี่ปฏิบัติทาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเวลาสอนพระองค์สอนแบบนี้ฉะนั้นในเมื่อผมแนะนำพระกรรมฐานทั้งสี่สิบแล้วก็มหาปฏิบัติฐานสูตรแล้วก็อะไรละ่ะจริตหกนิวรห้า ความจริงก็หมดพุงกันแล้วสอนกันแบบหมดไส้หมดพุงบารมี10บก็สอนเจรณะ15ก็สอนแล้วก็อิทธิบาท4ก็สอนสอนหมดแต่จะว่าหมดในคติพระพุทธศาสนาน,นไม่หมดพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนไม่มาก แต่ว่าสอนมาสอนไปก็ไปลงคันห้าอย่างเดียวให้ทุกท่านทั้งหมดเห็นว่าคันห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตั้งนี้พ่อไหรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเคยตัดว่าที่สอนอ้อมไปอ้อมมานี่ก็เพื่อแต่ล่อมเข้าไปหาคันห้าเท่านั้น มองค์สมเด็จพระพุทธวันสอนแบบนี้บรรดาท่านทั้งหลายผมก็สอนแนะนำท่านท่านจะได้อะไรหรือไม่ได้ก็ไม่ชีวิสใสของผมที่จะไปก่อนหอท่านทั้งหลายที่ตั้งใจเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร์โปรดไข้ครวนกันเอาเองวันนี้ท่านฟังบุป,รปรกรรมของท่าน อัญญาโกรัญญะแล้วก็ท่านห้บหท่านมีมีใครละ่ะมีพระยศเป็นหัวหน้าเจนว่าธนายาโกนัญญะนี่สมัยชาช่ก่อนๆที่ท่านจะเป็นอรหันต์ถอยหลังไปจากนี้แสงกลับ ในศาสนาของพระบระมมุตระถอยไปเก้าสิบเอกับในศาสนาของสมเด็จพระวิปัสสีความจริงเรื่องนี้รู้สึกจะเฝือเฟือผมคิดว่าคนที่เรียงบาลีนี่อาจจะพลาดไปนิดหนึ่ง เพราะว่าบางในบางสมัยท่านกล่าวว่าสมัยพระปฐุสมุตระนี่ถอยหลังจาก้าจากนี้ไปเก้าสิบเอกรบางทีก็บอกว่าถอยหลังจากนี้ไปอีกแสนกับเป็นสมัยพระวิปัสสีนี่ตรงนี้เลยครับอาจจะเผือไปหน่อยแต่ว่าช่างปนไร การสมัยไม่สําคัญสําคัญอยู่ที่ปฏิบัาคําสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไปถือเรื่องเล็กๆในน้อยการเวลาอาจจะพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดาแต่ผมได้อธิบายให้ท่านฟังก็นเนื่องจากว่าตามพระบาลีเท่านั้นเรื่องนี้จะถือว่าเป็นเรื่องสําคัญสําคัญปฏิบัาดีกว่า เรามานั่งพิจรารณากันว่าพระท่านัญญาโกณญญาในสมัยหนึ่งท่านถวายทานเจ็ดวันมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปเป็นประมุขพร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ในขณะนั้นที่ท่านถวายทานจบท่านก็ตั้ง,งมนโนปิทานปรารถนา ว่าต่อไปภายหน้าถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะได้สำเร็จอรหัตผลขอบารมีพระองค์สมเด็จพระทศพลและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายจงช่วยดลบันดาลให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอรหันต์ก่อนใครทั้งหมดและในที่สุดมาถึงพระพุทธศาสนานี้ ท่านยงได้มีโอกาสพบองค์สมเด็จพระจินสีก่อนคณะใดาทั้งหมดและก็ปรากฏว่าเมื่อพระพุทธเจา้าทรงสแสดงธรรมาจากกบรวรตันสูตรพอจบท่านก็เป็นประสูดาบันต่อมาองค์สมเด็จพระพักวัรทรงสอนประกินากะเทศนาเล็กๆ,ๆ,ๆน้อย ท่านก็เป็นอาราหันต์ก่อนเพื่อนอีกสีองค์เป็นอาราหันต์ที่หลัง <c oughs> ตอนนี้ที่ผมนำมาพูดก็เพราะว่าอยากให้บรรดาท่านัน้หลายมีความเข้าใจว่าการประพฤติทธรรมในาศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรอย่างท่านอัญญากนทัญงยาในอดีต นี่ท่านมีหลักใหญ่ในการปฏิบัติคือประจําใจของท่านก็นคือมีความพอใจในการให้ทานเป็นสําคัญ <c oughs> ซึ่งเป็นแนวเดียวกับท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีเมื่อพบองค์สมเด็จพระมหามุนีท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีก็พอใจในการให้ทานในอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกา ที่เป็นพระริยเจ้าในสมัยนี้ก็ปรากฏว่าในสมัยนาอดีตท่านก็ไม่พู้พอใจในการให้ทานผลของการให้ทานของท่านนางสามความจริงมีมากกว่านี้นนครับนี่ย, <c oughs> ยกแต่เพียงตัวอย่างตัวอย่างย่อยๆเท่านั้นผลเงการให้ทานคือจิตหนักไปในทานอย่างเดียว เรื่องศีลเรื่องภาวนานั้นท่านก็ทํากันแต่ว่าอารมณ์ที่หนักจริงๆลนงเดียวยึดอยู่ในเรื่องทานเป็นสําคัญ <c oughs> ในที่สุดทุกท่านก็ได้เป็นพระอริยเจ้าเหมือนกันหมดนี่การให้ทานบรรดาท่านทั้งหลาย องค์สมเน็จพระจอมไตรบรมัาศาสนาสมมาส,าสมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นจาคานุสติกรรมฐานฟังให้ดีนะครับ้าการให้ทานนี่เป็นจาคานุสติกรรมฐานการให้เป็นปัจจัยของการตัด ตัดอะไรก็คือตัดกิเลสกิเลสตัวนี้ได้แก่โลภความโลภนี่แต่หากว่าท่านหลายจะมีความสงสัยว่าบุคคลมีความมุ่งมั่นอยู่ในการให้ทานก็ทานมีกำลังตัดกิเลสได้เพียงความโลภอย่างเดียวทำไมจึงจะเป็นกำลังใหญ่ให้เป็นอรหันต์ได้ ผมก็จะต้องขอทิิบายสักนิดหนึ่งว่ารมของท่านที่มุ่งการให้ทานนะี่ยท่านคิดให้ดีนะครับทานถ้าเราให้ผลอย่างย่อเรียกว่าเป็นโลกิยาทานให้ทานเพื่อความสงสารให้ทานเพื่อความเกือเก้อกูล ไม่หวังมักไม่หวังผลอย่างนี้จิตใจของท่านบุคคลนั้นก็ชื่อว่าอนุญาจาคานุสติกรรมฐานทานเพียงแค่นี้เป็นปัจจัยท่านหลายเหล่านั้นไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาได้และก็มีที่ประสมบัติมากถ้ามาเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากปราศจากความยากจนเข็นใจ อันอย่างนี้เป็นโลกิยทานถ้าสมมติว่าจิตใจคอาบรรดาท่าน้งหลายมีารมคลุ่นคิดอหว่เป็นปกติพ่าอยากจะเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงกระทำได้ถ้าทรัพย์สมบัติไม่มีก็หวังเกื้อกูลในการแนะนำที่เรียกว่าธรรมทาน เวลาใดที่มีทรัพย์สมบัติจะพึงแบ่งปันกันได้แล้วก็พร้อมในการให้จิตนึกอยู่เสมอก่อนพอตื่นขึ้นมาก,ก็ก็คิดในใจว่าเมื่อ,อไรหนอเราจรึงจะมีโอกาสได้เกือ้อกลูลคนทั้งหลายในโลกและสัตว์ที่มีความทุกข์ให้มีความสุขจิต <c oughs> <c oughs> ค,คิดอยู่อย่างนี้เป็นปกติ <c oughs> นับแต่ต,แต,ต,ตื่นตื่นตื่นขึ้นมาที่เวลาการหลับ <c oughs> ใจคิดอยู่เสมอนในการให้ทานครุนคิดอยู่เป็นปกติไม่ขาดสายถ้าใจของท่านตั้งอยู่อย่างนี้ท่านห,นหลายาอได้โปรดทราบว่าใจของท่านตั้งอยู่ในฌานของจาคานุสติกรรมฐา,านคำว่าฌานก็คือเพ่ง แ่งก็คือนึกคืออารมณ์มันส่งตัวจิตคิดอยู่ไม่เคยอยากจะโกงใครไม่เคยอยากจะลักจะขโมยยื้อแย่งเขาคิดอย่างเดียวอยากจะให้ <c oughs> อย่างนี้ชื่อว่ากำลังใจตั้งอยู่ในอารมณ์ของฐานเป็นปกติท่านเรียกท่านเป็นท่านเรียกว่าฌานใจคิดอยู่อย่างนี้นะฌานนั้นไม่ใช่ไปต้องไปนั่งหลับตามันจริงะเป็นฌาน ที่นั่งหลับตาเนี่ยก็ถือว่าฝึกเพื่อให้ลมจิตเป็นฌานถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วแทนที่อยากจะให้กลับอยากจะขโมยเขาอยากจะยื้อแย่งเขาอยากจะคดยโกงเขาให้หลับตาเป็นฌานยังไงก็ตามถ้าลืมตาเป็นอย่างนี้แล้วก็ฌานแบบนี้ลงนรกแน่แต่ว่าเราไม่ทำอารมณ์เพ่งให้ตรงเป่งไม่ตั้งให้จิตสงัด แบบเข้าสมาธิหลับตา <c oughs> แต่ลมใจของท่านนั้นหลโดยทนหน้ามีจิตเมตตาปราณีมีความกรุณาสงสารคิดอยากจะให้คนนั้นหลายมีความสุขโดยไม่หวังผลตอบแทนใจคิดอยู่อย่างนี้ปกติเรียกว่าเป็นฌานในจารานุสติกรรมฐาน ถ้ารมชาจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้ถ้าตายจากความเป็นคนท่านไม่มีโอกาสจะเป็นเกิดเป็นเทวดา <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะโอกาสที่เกิดเป็นเทวดานั้นต่ําไปท่านต้องไปเกิดเป็นพรหมเพราะอาศัยฌานในจาคานุสติกรรมฐาน นี่ถ้ากำลังใจท่บรรดาท่านหลายหวังในการให้ทานเพื่อมรักผลอย่างท่านอัญญาโกนดัญญะคิดในใจว่าโดยอน้ายกุศลในการให้ทานของเราคราวนี้จงเป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงสิ่งพะนิพานที่บรรดาทาย,ยกท่านหลายพากันแนะนำในการถวายทาน เนลลงท้ายว่าอาสวัคยาวาหังโหตุแปลว่าขอผลทานนี้จงเป็นปัจจัยเข้าไปเจ้ามีกิเลสอันสิ้นไปแล้วในว่นนิพานปฏิโยโหตุเทียแปลเป็นใจนความว่าขอข้าไเจ้าจงสำเร็จเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน <c oughs> ที่บรรดาทายกท่านหลายมักจะแนะนําในการถวายทานกันอย่างนี้ถ้าจิตใจพอะบรรดาท่านบริพัดบริสัทธ์ทรงแบบนี้แล้วว่าไปแล้วก็ใจทรงอยู่เป็นปกติเกิดไปพบพระาหันก็ดีพบพระพุทธเจ้าก็ดีฟังเลขเทศคราวเดียวก็เป็นราหันอย่างทัานยาโกณทัญญาเ็นนด้อย่าง ว่าจาคารติกรมฐา,านอันเดียวโดยเฉพาะก็สามารถจะทำคนให้เข้าถึงสิ่งพนิพานได้สราบ,บคณะก็รานี่หนักประการให้ทานมากและพอใจในฌานอย่างอื่นด้วยช่วยกันเป็นหลายแขนงการให้ทานของท่านน่ะบางทีพระทั้งหลายบอกผมไม่มีสตังนี่ครับ หลวงพ่อบอกว่าผมพอใจในการให้ทานไม่จริงหรอกบรรดาอมบาสกอมบาสิกาทั้งหลายที่อยู่ในเขตนี้บอกแมมหลวงพ่อในยกย่องสรงเดชเราไม่มีอะไรจะให้ทานบวชเข้ามาแล้ววัดนี้ก็ไม่มีเขตประสกุลเมงก็ไม่มีจะหาความเป็นมหาเศรษฐีออะไรมาให้ทานท่านบอก ท่านกล่าวมาอย่างนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธว่าการได้ทานในวัตถุท่านอาจจะไม่มีหรือมีมั่งมันก็น้อยเกินไปแต่ความจริงวัตถุจะน้อยจะมากนีม่มันไม่สําคัญสําคัญที่กําลังใจของท่านน่ยมันทรงอยู่ในการให้ทานหรือเปล่า คิดไว้เสมอหรือเปล่าว่าเราเราอยากจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุขคิดหรือเปล่าแต่คิดอยู่อย่างนี้โอกาสที่ท่านจะให้โดวยวัตถุไม่มีแม้แต่สักนิดหนึ่งมันก็เป็นอารมณ์ชาญในจาคานุสติกรรมฐานเห็นไหมแทนที่จะเกิดไปบนบนสวรรค์ท่านดันไปอยู่พรมนะมันสูงขึ้นไป นี่เข้าใจสน,นิดหนึ่งแล้วก็มันเป็นของไม่ยากนั้นนอกจากนั้นผมอยากจะถามท่านสักน,นิดหนึ่งว่าท่านทำงานในกรณีกิจของสงฆ์ทำงานกันทุกอย่างเนี่ยผมขอกล่าวว่าเกือบทุกองค์ในวัดของเราที่ผมไม่ได้กล่าวว่าทุกองค์เนี่ยผมไม่ไทราบว่าองค์ไหนที่เก็บ้างหรือเปล่า ผมไม่รู้รู้แต่ว่าพระของผมส่วนใหญ่ท่านเป็นสุสัมเณรนี้เป็นคนขยันงานการทุกอย่างที่ทำกันนี่ยผมไม่ได้สั่งซตั้ง8ปดสิบปต่ว่าทุกท่านเห็นว่าอะไรสมควรที่จะทำท่านก็ทำทั้งหมดบางทีท่านทาทีท่านทำไปเนี่ยผมขอรับตรงๆ วันหนึ่งวันหนึ่งผมไม่มีโอกาสไปดูท่านไอ้งานของผมมันก็ทมหัวเลยหัวไปเยอะแยะเพียงแค่จะเอางานของผมก็เต็มกลองแล้วจะเวลาไปสั่งให้ท่านทำงานกันมันก็ไม่มีแต่ผมก็ขอชมความดีของท่านส่วนใหญ่ที่ตั้งใจทำทุกอย่างตามความสามารถของตน นี่าะว่าส่วนใหญ่นี่ผมไม่รู้ว่าผ้าอะไรขี้เกียจบ้างในตรงไหนขี้เกียจบ้างแต่ระวังให้ดีนะครับถ้าชมว่าดีแล้วก็อย่าเหลืองถ้าเหลืองมาัาลายเร็วมานั้นถ้าเรามีความดีอยู่แล้วต้องรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มอย่าหลงและเลงว่าเราดีเพียงเท่านี้เป็นเลิศจงมีอารมณ์จิตคิดว่ามันยังไม่พออยู่เสมอ จะได้สร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในที่สุดปัจจัยแห่งการทำความดีจะทำให้ท่านเป็นอรหรั <c oughs> นต์ในกิจการงานทุกอย่างที่ท่านทำกันท่านเคยคิดหรือเปล่าว่าจะได้รับรางวัลเป็นเงินเป็นทองจากผม <c oughs> ผมคิดว่าทั้งหมดนี้ไม่ใครคือไม่มีใครคิดเพราะว่าผมไม่เคยจ้างท่าน ทำงานทุกอย่างนี้ผมไม่เคยจ้างและไม่เคยจะคิดว่าจะให้รางวัลอะไรท่านด้วยเพราะว่างานหลายอย่างที่ท่านทำกันผมไม่ได้สั่งแต่ไม่เป็นกิจควรทำและทุกท่านก็ทำเมื่อทำกันไปอย่างนั้นถ้าจะคิดเป็นค่าจ้างรางวัลเป็นค่าแรงงานก็ลองคิดดูที่ว่าจะต้องจ่ายให้พวกท่านวันละเท่าไหร่ นี่การนี้ท่านทําอย่างนั้นท่านก็ท่านก็บ,กบ,บอกว่าท่านตอบได้ทุกองบอกว่าหลวงพ่อพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก <c oughs> ที่ผมทํานะพที่ผมทําผมไม่ได้เป็นลูกจ้างของหลวงพ่อเนี่ครับผมทําเพื่อ,อบุญอกุศลคือเป็นคันถาธุระเป็นกิจของพระสงฆ์ที่บวชมาในพระพุทธศาสนาจะต้องทํา ในส่วนมิปสัสนาธุระผมก็ทําตามกิจของผมนั่นว่าผมจําพระบาลีได้วันนิพพานัาสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวาเที่ยงแปลเป็นเจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทําให้แจ้งสิ่งพนิพานธ์นนลงพ่อจะไปนั่งคิดค่าแรางงานกับผมแล้วมันจะถูกที่ไหน ผมทำตามกิจในฐานะที่ผมเป็นวิสุสมันในในพระพุทธศาสนาเพราะว่าในพระพุทธศาสนานี่มีธุระอยู่สองอย่างคือคันถาธุระได้แก่ทุกขณีกายคือการทำงานมันเหนื่อยเขาเรียกว่าทุกขณิกาสองวิปัสนาธุระผมต้องการเป็นพระของพระพุทธเจ้าให้ครบถ้วนเท่านั้น แล้วทำไมจะมาว่ากันวัดแม่ทำงานเพื่อสินจ้างรางวัลน,นี่ก็ผมก็ไม่ได้บอกท่านว่าผมจะให้รางวัลกับท่านท่านคิดอย่างนั้นมันก็ถูกผมว่าผมพูดมันก็ถูกเหมือนกันการที่ไม่ได้คิดสินจ้างรางวัลแต่ว่าหากว่าเราจะมาจ้างเขาทํางานมันจะต้องเสียไปวันละเท่าไหร่ที่ท่านผู้ท่านทํากัน คิดค่าตัวอย่างเลวที่สุดก็วันละยี่สิบบาทถ้าทำกันเต็มาตาตามที่เขาทำบางท่านก็มีความสามารถในขั้นวันละถึงร้อยบาทก็มีเป็นนะว่าท่านลงมานั่งคิดถึงค่าแรงงานของท่านที ว่าท่านทำมาแล้วก,กี่วันท่านมีความสามารถแค่ไหนมีความสามารถแค่คนงานวันละยี่สิบบาทถ้า10วันมันก็200บาทส0วันมันก็หก0้บาทถ้า3ามทีหวันมันเท่าไหร่เาว่าท่านทด่มีความสามารถยิ่งไปกว่านั้นมีค่าในการงานถึงวันละร้อบาทก็มี ท่านเสียสละแรงงานไปวันร้อยบาทสิบวันมันก็พันบาทสามสิบวันมันก็สามพันบาทไว้นั้นว่าแรงงานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรมฐานโดยตรงและก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานประเภทเลือดเสียด้วยเพราะว่าช่วยไม่หวังผลการตอบแทนในด้านวัตถุ ที่ผมพูดนี่เพราะว่าไม่เคยมีพระมีเนนองไหนมาขอร้องบ่รหลวงพ่อครับผมทำงานเหน่อยเก็บตายผมขอค่าเหน่วยสักนิดเต่ผมไม่มีสตังช้ยและเราขอทังสิบบาทห้าบาทสลึงสองสลึงไม่เคยมีพระองค์ใดมาปรี่ปากบอกบอกกับผมถึงแม้ว่าจะไปทวงไปถามกับคนอื่นมันก็ไม่มี เห็นแล้วหด้อย่างว่าจาคานุสติกรรมฐานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรรมฐานมันกรมจะเป็นจาคานุสติกรรมฐานขั้นเลิศ <c oughs> มันเลิศตรงไหนเลิศตรงไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งหมดทำอาศัยว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านบอกว่าธุระมีสองอย่าง คันธุระคือกิจการงานวิปัศนาธุระคือกิจที่จะทำกิตให้หมดกิเลสเป็นนั้นว่าท่านนั้นหลายทำตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเลตเต็มภาคภูมิคนที่จะภูมิใจแล้วเป็นนันว่าทานของท่านนี้จัดว่าเป็นทาน,นเฉลิฐจิตคิดว่างานพวกนี้จะมีอะไรบ้างเราจะทำ นี่มันเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานทําแล้วไม่หวังผลตอบแทนเป็นจาคะตัวที่เรียกว่าละกันเลยทีเดียวไม่หวังผลใดๆทั้งหมดแต่หากว่าท่านจะกำหนดจิตเช่นเดียวกับท่านพระัญญาโกลัญญะว่าผลของการทำงานเป็นสาธรารณประโยชน์ในกิจของสงฆ์นี่ก็ดี ว่าท่านหลายมีอีกมากท่านจำนวนมากมีความห่วงใยในทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเวลานี้หลายวัดต่างก็ต้องลืมตากันอยู่เสมอเนื่องว่าภัยของวัดมันมีมากแม้แต่วัดหน้องสุนงนพ่อจนูนที่เราไปพบกันที่ประตูน้ำพระอินทร์ ท่านไปไหนรู้สิษย์บอกว่าค้างไม่ได้ลวงพ่อผมต้องกลับภายในวันนั้นคิดว่าท่านจะมีสัจจะอะไรพูดมาพูดไปก็บอกว่ากำมวยมันชมลุงพ่อห่วงทรัพย์สินของสองฆ์ต้องไปควบคุมดูแลบรรดาวิสูิ์สมณเนให้ช่วยกัรรักษาของสองฆ์ไองานประเภทนี้เป็นงานหนักนี่เราชีวิตเข้าเสี่ยงในการรักษาของสองฆ์จัดว่าเป็นปรมัตถปฏิบัติ และถ้าเป็นทานก็จัดว่าเป็นบรมตัตถทานถ้าบรมีก็ถือว่าเป็น,ปรนบรมธรรมบรมีไม่ได้ยกย่องเพื่อไปยอให้ท่านเสียสละชีวิตเหนื่อยยากท่านทําอย่างนี้ถ้าท่านตั้งใจเจตนาเช่นเดียวกับพระัญญากกณทัญญาแต่ว่าจะไปหวังว่าชาติหน้าน่ขครับตั้งใจว่ามันชาตินี้ดีกว่า เป็านั้นว่าจริยาขมันดาท่านหลายอาศัยจากคานสติกรรมฐานมีทั้งโลกิยะจาคะมีทั้งทานในจาคะมีทั้งปรมัตัตในจาคะหากว่าอารมใจของท่านนูจักละอย่างนี้ท่านละโลภะได้ตัวเดียวโทสะไม่ก็หายไปพร้อมหน้ากัน โลภะจะมีขึ้นมันได้กเพระาะอาศัยเมตตาเป็นตัวสําคัญเมื่อโลภะกระโทสะทั้งสองรายการมันสลายตัวไปโมหะมันจะมีที่ไหนก็ชื่อว่าท่านสามารถจะถึงพระนิพพานได้โดยง่ายเอาเราสาหรับวันนี้เวลามันหมดแล้วก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในจาคานุสติกรรมฐานที่ท่านทำกัน ผลอันใดที่ท่านทำแล้วในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระพักวันโดยไม่เห็นการเหนื่อยยากไไม่เห็นก็ฆ่าจ้างรหลวาวัลขอผลบุญบาร,รมีอย่างนี้นั้นจงบันดาลให้ท่านหลายได้สมเร็จอนาตผลเป็นพระอรญาบุคคลในพระพุทธศาสนาโดยฉับพลันในชาติปัจจุบันนี้เถิดเวลานี้หมดเวลาแล้วต่อทีนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านนี้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี